สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันเสาร์ที่ สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงมีพระเมตตา พระราชทานวัคซีนทางเลือก ในการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า แก่ประชาชนผู้ด้อยโอกาส เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
นับตั้งแต่เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบัน ได้สร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนเป็นวงกว้าง สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และทรงมีความห่วงใยต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย ที่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น และมีผู้เสียชีวิตอย่างต่อเนื่อง จึงทรงให้ความสำคัญในการหาแนวทางป้องกัน และยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ทรงมีพระดำริให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ดำเนินการจัดหาวัคซีนทางเลือก โดยพระราชทานงบประมาณจากมูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์ในพระอุปถัมภ์เพื่อเป็นการช่วยเหลือรัฐบาลอีกทางหนึ่ง ในช่วงที่ประเทศยังมีวัคซีนไม่เพียงพอ ทั้งนี้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้ดำเนินการจัดหาวัคซีนจากบริษัทชิโนฟาร์ม ที่ได้รับการอนุมัติจากองค์การอนามัยโลก และผ่านการตรวจสอบคุณภาพจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ โดยเปิดให้องค์กรต่างๆ ยื่นความประสงค์ขอรับการจัดสรรวัคซีนผ่านระบบออนไลน์ หลังจากวัคซีนทางเลือกชิโนฟาร์มล็อตแรกจำนวนหนึ่งล้านโดสจัดส่งถึงประเทศไทย สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีได้พระราชทานให้แก่กระทรวงสาธารณสุขกรมราชทัณฑ์กรุงเทพมหานครและโรงพยาบาลจุฬาภรณ์หน่วยงานละ หกพันสี่ร้อย โดสรวม สองหมื่นห้าพันหกร้อย โดส เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อช่วยให้ประชาชนผู้ด้อยโอกาสผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ที่มีรายได้น้อยได้รับวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันให้เร็วที่สุด พร้อมกับนำร่องฉีดให้กับประชาชนผู้อาศัยในชุมชนพื้นที่เสี่ยงและผู้ต้องขังเป็นกลุ่มแรกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
สี่ท่านนี่ก็เป็น ผู้แทนของชุมชน ก็หวังว่า จะนำไปใช้ ให้เกิดประโยชน์กับประชาชนไทย ตอนนี้ เราโดน วัคโควิดนี่เอามากๆแล้ว ถ้าเราไม่แก้ไขตอนนี้เกรงว่า คนไทย จะได้รับความทุกข์ทรมานมากกว่านี้ คือ หนูก็ขอร้องทุกท่าน ให้ ทำการรักษา ทำการป้องกัน อย่างที่ ให้ เต็มอัตรา แล้วหนูจะคอย ฟังผล ว่าที่หนูให้ไปนี้ จะได้ประโยชน์กับใครบ้าง
พระกรุณาธิคุณในครั้งนี้นับเป็นส่วนสำคัญยิ่งต่อการป้องกันและลดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะวันนี้ดิฉันธนสรอมตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ